ตั้งแต่เล่นมาหนูมองว่ามันเป็นความสนุกอย่างเดียวเลย คือก่อนหน้านั้นหนูเล่นบอลไปด้วยแล้วก็เรียนควบคู่ไปด้วยมาตลอด แต่ว่ากลายเป็นว่าหนูไม่ได้เรียนเลย พอไปเล่นฟุตบอลอย่างเดียวมันไม่ happy เลย ไม่เอาฟุตบอลแล้วดีกว่า จนมีรายการคัดของทีมชาติเข้ามา สวัสดีค่ะ ชื่อณชนก โกศลศักดิ์สกุล ชื่อเล่นชื่อข้าวปั้นเป็นนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ ก็คือเห็นคุณพ่อกับน้องชายเล่นบอลด้วยกันในห้องนอนค่ะ แล้วก็เราก็แบบชอบไปแอบดูก็เลยสนใจ ก็ขอคุณพ่อไปเล่นด้วยหลังจากนั้นก็เลยเล่นมาเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนั้น มันมีรายการแข่งรายการหนึ่งค่ะ แล้วก็เหมือนทีมหนูเขาเป็นแชมป์เขาก็เลยอยากหาเด็ก ในทีมนะคะไปออกรายการ ด้วยความที่เห็นว่าเป็นนักฟุตบอลหญิงคนเดียวในทีมเขาก็เลยขอให้หนูส่งคลิปการเล่นบอลไปให้เขา แล้วก็เขาก็โอเคผ่านเลยก็ได้ไปออกรายการ ตอนนั้นมองว่ายากมาก แต่ก็ดีใจที่ทำได้ แล้วก็เลยคิดว่าเป็นที่รู้จักในช่วงนั้น เวลาแบบกลับมาเขาจะเฮ้ยเคยไปออกรายการนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นไม่ได้มองว่าอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แค่แบบเรา enjoy กับมันเราก็แบบเล่นมาเรื่อยๆ สนุกมาเรื่อยๆ ไม่ได้จริงจังด้วยค่ะ แบบเราเล่นเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันเล่นกับคุณพ่อกับน้องอะไรอย่างเงี้ย จนมีรายการคัดของทีมชาติเข้ามา ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจเหมือนกัน แต่คุณพ่อก็แบบลองไปคัดดูก็ได้ ถ้าสมมติว่าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่ว่าอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยได้มาคัด เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าทำให้เข้ามาเล่นในทีมชาติค่ะ เพราะว่าหนูคิดว่าหนูไม่เคยมองเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยแบบไม่เคยมองว่าแบบมันจะรายได้เท่าไหร่ ตั้งแต่เล่นมาหนูมองว่ามันเป็นความสนุกอย่างเดียวเลย หนูมองว่ามันทำให้หนูแบบพอได้มารับใช้ในทีมชาติหนูก็แบบสร้างศักดิ์ศรีกับตัวเองด้วยว่าเราสามารถใช้ความสามารถเราใช้ความสนุกของเราอะมาทำเป็นแบบประโยชน์ให้กับคนอื่นแล้วก็ตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วทางบ้านก็แบบไม่ได้มองเรื่องฐานะด้วยแล้วก็สนับสนุนด้วยหนูก็เลยทำตรงนี้ให้ได้เต็มที่ค่ะ มองในตามหลักความเป็นจริงของหนูก็คือแบบว่า มันเลี้ยงชีพได้แต่ว่าสำหรับหนูมันต้องแบบหนูไม่ทิ้งการศึกษาค่ะหนูยังรู้สึกว่ามันต้องควบคู่กันไปอยู่คือ มันก็กีฬาด้วยแต่ก็การเรียนด้วยอะไรเงี้ยหนูก็พยายามแบบให้มัน balance กันแบบไปคู่กันเพราะว่าหนูมองว่าในอนาคตอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้แม้แต่แบบการบาดเจ็บอะไรเงี้ยเราอาจจะบาดเจ็บจนวันหนึ่งเราไม่สามารถมาอยู่ในเส้นทางนี้ได้แล้วก็ต้องแบบมีการเรียนหรือแบบอาชีพอื่นที่ว่ายังต้องควบคู่กันไปค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นการกล้าเล่นมากขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็การเล่นได้หลากหลายมากขึ้นในตำแหน่งของตัวเองค่ะ เพราะว่าเหมือนตอนเราเริ่มเล่นอยู่ 17 เราอาจจะแบบ ทำอะไรเดิมๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย เล่นแบบเดิมๆ แต่พอขึ้นอยู่ 20 มันต้องแบบมีความหลากหลายมากขึ้น แล้วก็รวมถึงเรื่องความแข็งแรงด้วยค่ะ พอแบบโตขึ้นทุกคนก็แบบต้องเทรนให้ตัวเอง แข็งแรงขึ้น มันมีการเบียดการปะทะอยู่แล้ว หนูรู้สึกว่าแบบหนูพัฒนาตรงนี้ได้ดีค่ะ ก็มีเป็นปกติแหละค่ะ เพราะว่าพอมีคนรู้จักมากขึ้นเขาแบบ คือเขาต้องจับตามองการเล่นของเรามากขึ้นด้วยอยู่แล้ว หนูก็แบบอยากให้แบบทุกคนมองเข้ามาว่าไม่ใช่ว่าแบบ พอมีฐานแฟนคลับแล้วแบบจะทำอะไรก็ได้ หรือแบบว่าจะอยู่ที่เดิมก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ หนูอยากให้เขามองว่าแบบเฮ้ย มีฐานแฟนคลับแล้วเราก็สามารถแบบพัฒนาไปด้วยได้อะไรเงี้ย สามารถแบบสร้างชื่อเสียงตรงนี้ให้บอลหญิงมันแบบ มีคนเข้ามาดูเยอะขึ้นด้วย ต้องย้อนกลับไปตอนประมาณอายุแบบ 11 ขวบ คือก่อนหน้านั้นหนูเล่นบอลไปด้วย แล้วก็เรียนควบคู่ไปด้วยมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอตอนประมาณอายุ 11 ขวบหนูมีโอกาสได้เล่นบอลมากขึ้น ได้ไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า กลายเป็นว่าหนูไม่ได้เรียนเลย เหมือนแบบมันฟุตบอลอย่างเดียว แล้วหนูรู้สึกว่าไม่ค่อย happy อะไรอย่างเงี้ย หนูยังอยากเรียนด้วยอีก ตอนนั้นก็เลย ไม่เอาฟุตบอลแล้วดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แบบว่ารู้สึกว่าแบบพอไปเล่นฟุตบอลอย่างเดียวมันไม่ happy เลยอะไรอย่างเงี้ย อยากเรียนด้วยแต่กลายว่าตอนนั้นเหมือนแบบ ใจนึงก็เทฟุตบอลไปแล้วเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบไม่ได้สนใจ ไม่ได้รู้สึกสนุกเท่าเมื่อก่อนแล้วค่ะ น่าจะเป็นตอนล่าสุดที่ว่าไปตุรกีอะค่ะ แล้วก็มีแมตช์หนึ่ง น่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายของทัวร์นาเมนต์นั้นเจอกับจาไมกาค่ะ แล้วก็มีลูกนึงที่ว่าเราเลี้ยงขึ้นไปเอง แล้วก็ผ่านให้กับพี่ยิม แล้วก็ยิงได้ค่ะ ลูกนั้น มันเป็นลูกเปิดลูกแรกที่ว่ายิงจาไมกาได้ แล้วเป็น moment ที่รู้สึกว่า เฮ้ย เราแบบสามารถแบบทำได้แล้วจากลูกที่แบบถนัดของตัวเองด้วยการเลี้ยงอะค่ะ ชอบวาดรูป <laughs> ใช่ หนูชอบวาดรูปมาก แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาวาดเท่าไหร่ แต่ว่าชอบวาดรูปอะไรเงี้ย ตั้งแต่เด็กๆแล้ว ได้หมดเลยแบบ ทั้งสีหรือแบบแค่ดินสออย่างเดียวแบบสเก็ตแบบพวกสเก็ตภาพหรือแบบเป็น landscape อะไรเงี้ย หนูชอบหมดเลย World Cup ค่ะ เล็ง World Cup เอาไว้ หนูคิดว่าแบบรุ่นหนูทุกคนก็แบบทุกคนอยากไป World Cup กันหมด หนูรู้สึกว่ามันเป็นแบบ ทัวร์นาเมนต์แบบ สูงสุดที่ว่าพวกเราสามารถแบบไปกันถึงได้ ถ้าพวกเราทำเต็มที่อะค่ะ ก็เดี๋ยวพวกหนูนะคะจะมีรายการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีที่ประเทศเวียดนามค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ ผ่านจอก็ได้ค่ะ พวกหนูสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่แล้วก็ป้องกันแชมป์ให้ได้ค่ะ